ที่ดินอยู่บ้านปางมุ้งครับตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับน้ำประปาไฟฟ้าครบที่ตรงนี้ก็จะแค่หน้าแคบหลังกว้างครับ ยุ้งข้าวตรงนี้เขาก็ให้นะครับอันนี้ขายแต่ใดก็เปล่า
โอ้ปวด
ตั้งไว้แต่ใดก็
ฮะ ปวดเขาล้านห้า
ล้านห้าราคานี่รวมโอนนี่เนาะ
อืม
ล้านห้ารวมโอน
อืม
อืม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินครับที่ดินจะเข้าไปจากตรงนี้ครับถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นน้ำตกขุนกรนะครับ เข้าไปตรงซอยนี้ครับตรงร้านค้าตรงนี้ครับ ซอยสองของบ้านปางริมกรครับ
ปางมุ้ง
เฮ้ยปางมุ้งครับ ปางมุ้ง ปางมุ้งนี่แสดงว่าบ้านหมู่บ้านใหญ่เลยเนาะ
เนี่ยค่ะอืม มันจะขยายใช่ขยายเขตเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับที่ดินอยู่บ้านปางมุ้งครับตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับที่ตรงนี้เนื้อที่อยู่สองงานสี่สิบสองตารางวาครับ ที่ตรงนี้จะติดถนนคอนกรีตนะครับอยู่ในชุมชนครับมีชาวบ้านล้อมรอบครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบครับ นี่ครับน้ำประปาอยู่ตรงนี้ครับ ที่จะเข้าจากถนนทางเข้าน้ำตกขุนกรเข้ามาอีกประมาณ สามสิบ สามสิบกว่าเมตรครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเข้าตัวบ้านเลยครับ อยู่ตั้งตั้งอยู่ทางโค้งพอดีครับ ที่ตรงนี้ก็จะคล้ายๆถุงเงินถุงทองครับ หน้าแคบหลังกว้างครับ คล้ายๆตัว แอล ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อตารางวาคือราคาประเมินครับ ที่ตรงนี้ล้อมล้อมรั้วแล้วนะครับหนึ่งด้านครับ สองด้านครับ ในตัวที่ก็จะมีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านนะครับ ต้นกล้วยหวายครับ ต้นลำไยครับ ไปมากรูดฝั่งโน้นครับแต่มันเย้ยมันเย้ยมาฝั่งนี้ครับ ครับมันเย้ยมาฝั่งเราครึ่งหนึ่งครับก็ มีครึ่งต้นครับ ต้นมะม่วงครับตรงนี้จะมียุ้งฉางครับ ยุ้งข้าวมีที่จอดรถอยู่ครับ หลักเขตก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตามแนวรั้วเดิมนี่เลยครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ยุ้งข้าวตรงนี้เขาก็ให้นะครับ หน้าบ้านจะกว้างนะครับ ตรงนี้ นี่ครับตัวบ้านครับ ตัวบ้านก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ครับ บันไดตรงนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวครับ ป้ากระเป๋า
มาแล้ว
อ๋อป้าแล้วไง
ไปแล้วไปแล้วออกไปก็
อันนี้ขายแต่ใดกระเป๋า
โอ้ปวดเท้า
ตั้งไว้แต่ใดก็
ฮะ ปวดเท้าล่างให้
ล้านห้าราคานี่รวมโอนนี่เนาะ
อืม
ล้านห้ารวมโอน
อืม
บ้านมันยังแปลงมาแล้วเนาะ
มันไม่เรียวอ่ะ
ล้านห้ามาเอาก็มาเอาเลยเนาะ
เลย
ครับ หืม นี่ครับใบโฉนดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ คล้ายๆตัว L ครับ ที่ก็จะตามรั้วรั้วเดิมแนวข้างหลังนี่เลยครับ นะครับบ้านยังทำไม่เสร็จครับ มีชาวบ้านล้อมรอบนะครับ นี่ครับตามแนวรั้วเดิมนี่เลยครับ ตรงนี้ด้านข้างบ้านครับข้างหลัง ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะครับ ลงเข้าไปอีกประมาณสองวาครับ จะถึงตัวน้ำครับ ไอ้บ่อแล้วเดี๋ยวนี้ตีนี่ มันมันติดธนาคารตัวไหนมั้งเนาะ ต้องไป
สามแสนพา
สามแสนปลายต้องมาปิดให้สามแสนปลายเนาะ
อ่าต้องปีนออกมาแล้วมันจะได้ใบออกมาหรอ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ปิดให้ประมาณสี่แสนนี่เนาะสามแสนปลายสี่แสน
อ่า เออประมาณนี้
อืมแล้วถึงจะซื้อขายได้โอเคครับ
นะเอาเอาต้องไปเที่ยวเป็นคน
อืมครับ จื่อป่อเลยเนาะบุญช่วยนี่เนาะ
อ่ะคือพอนะ
อืมครับ
เปลี่ยนน้ำมัน
โอเคโอเค ครับเนื้อที่ตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำครับ ห้องห้องอาบน้ำกับห้องน้ำครับ เนื้อที่ตรงนี้จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ตามแนวรั้วนะครับ บ้านหลังนี้ทางเข้าเขาจะอยู่ทางนู้นครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ โอเค สวัสดีครับ